เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน ตามโครงการกองทุนพระปิยมหาราช จำนวน 16 ทุน เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สนามด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ในการนี้ ดร.เอกพันธ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมวางพวงมาลา และร่วมพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ ณ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี